สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับช่องมะปาง Channel ค่ะ วันนี้นะคะมะปางก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่เป็นขนมปังโดนัทอะไรอย่างนี้นะคะ จะมารีวิวให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ มีเสียงรบกวนกล้องสว่างไปกล้องมืดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นปังมินิค่ะ ปังเนยสดนะคะ ถ้าเรียกชื่อสกุชชี่ผิดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ อันนี้หาที่ตั้งกล้องไม่ได้นะคะ ก็เลยแบบไม่ค่อยถนัดในการถ่าย ถ้าอยากให้ทำอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ นี่ ชิ้นที่สองนะคะก็จะเป็นปังมินิค่ะ นี่ ปังมินิอ้อโดนัทนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็นี่นะคะ นุ่มสโลค่ะ อันนี้เพื่อนให้นะคะ ฝากช่องพี่ชนันต้องเสียงด้วยนะคะ ก็คอยติดตามคลิปของมะปางด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีแกะของขวัญวันเกิดค่ะ เพราะว่าวันเกิดมะปางวันเกิดวันที่สามสิบมิถุนายนนะคะ โอเคค่ะ ชิ้นที่สามนะคะ ก็จะเป็น เป็นบันค่ะ เป็นบันนะคะนี่ ก็ใส่ถุงร้อนไว้เพราะว่ามะปางแบบชอบบีบแล้วมันแบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บดีเนาะน่ารัก น่ายิ้มนะคะนี่ ชิ้นที่สี่ค่ะ ชิ้นที่สี่ก็จะเป็น อย่างชิ้นนี้เลยไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะคะว่าชื่อว่าอะไร ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ ได้เลย เพราะว่าอันนี้มะปางก็ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรอ่ะ เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าขนมปังหรือเปล่าแต่เห็นสีมันเหมือนแบบ ขนมปัง มาดูชิ้นที่ ห้ากันเลยค่ะ ชิ้นที่ห้านะคะ ก็จะเป็น โดนัทค่ะ อันนี้ไม่สโล นุ่มค่ะ และไม่สโลค่ะ ชิ้นที่หกค่ะ ก็จะเป็น นี่เลย โดนัทนะคะ อันนี้ชิ้นเล็กนะคะ โดนัทรูปหัวใจ แล้วก็จะมี ชิ้นสุดท้ายค่ะ อิตาเลียนเบคของเรา นุ่มสโลค่ะ นี่ น่าขยี้ โอเคค่ะสำหรับสกุชชี่นะคะที่ สำหรับสกุชชี่ที่แบบ มี เป็นขนมปังหรือโดนัทนะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ ก็มีจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชิ้นด้วยกันค่ะ ตอนนี้รถแมคโครมานี่ แมคโครทำทางอยู่นะคะ ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ